สวัสดีค่ะ มันกลายเป็นกิจวัตรประจำวันของป้าทุนดีไปแล้วนะคะ เช้าขึ้นมาป้าก็ไปเดินสำรวจกระถางกุหลาบค่ะ ซึ่งตอนนี้มีแค่สิบกระถางนะคะ มีหลากหลายพันธุ์ที่ป้าสั่งมาทางออนไลน์ แล้วก็บางต้นเพื่อนก็ให้มานะคะ วันนี้ป้ามีรางวัลพิเศษให้กับเขาค่ะ คือให้สูตรเสมอ แต่ไม่หนักมือเหมือนครั้งก่อนๆ ป้าเคยทำต้นไม้ตายเพราะให้หนักมือเกินไป วันนี้ป้าตั้งใจค่ะ ตักใส่แค่กระถางละหนึ่งช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนชาเท่านั้น แล้วก็รีบรดน้ำ ป้าสังเกตบางต้นน่ะมีใบอ่อนแตกออกมานะคะ เป็นสีแดงก็มี แล้วใบที่ป้าเคยวิตกกังวลว่า เอ่อ เข้าใบไหม้อ่ะ วันนี้เขาก็คลี่ใบออกมานะคะ ไม่ ไม่เป็นมากอย่างที่ป้ากังวลใจค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าดูทุกกระถางเลย แล้วก็เอาน้ำฉีดใบทั้งด้านบนด้านล่าง มะลิกับอื่นๆ ส้มซ่าค่ะ พลอยได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะคะ ป้าเพาะชำไว้หลายต้นแล้วก็แจกเพื่อนๆไป ตอนนี้เขาก็สูงประมาณแค่เอวแล้วค่ะ รอว่าวันใดเขาจะมีลูกให้ชื่นชมนะคะ เนี่ยค่ะ ป้าคิดว่ากุหลาบหรือพืชต่างๆก็มีชีวิตจิตใจนะคะ เขาต้องการการดูแลเป็นพิเศษอะ เราเอาใจเขาสักวันหนึ่งเขาจะต้องให้สิ่งที่เราต้องการค่ะ คือดอกที่สวยงามนะคะ ป้ามีฝันแล้วก็ทำอะไรทำจริง คาดว่าไม่นานนี้นะคะ เขาจะต้องมีดอกให้ป้าได้ชื่นชมอีกรุ่นหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นมะลิฉัตรนะคะ ซึ่งป้าเพาะชำเอาไว้ มะลิฉัตรก็เป็นพืชซึ่งหายากนะคะ เป็นของแปลกบางคนเรียกว่ามะลิถอดค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกพริก ซึ่งป้าแพ้ทุกครั้งอ่ะ ไม่เคยชนะพริกเลยอ่ะ ปลูกทีไรไม่เคยออกดอกออกผลเลยนะคะ คราวนี้ป้าหวังว่าเขาจะไม่ทำให้ป้าผิดหวังค่ะ นี่ก็ส้มซ่าอีกต้นหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ เราจะนำเสนอสาระไม่มากก็น้อยต่อวันค่ะ กุหลาบมอนนะคะ ยังมีความอึดทนค่ะ วันนี้เป็นวันที่สามแล้ว แล้วก็มีดอกที่จะเกิดใหม่ จะบานในเร็ววันนี้ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณมากๆ